สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีพี่น้อง นักข่าวใจเกินร้อยก็มาแล้ว
ไม่มากกันนะคันคนสิเฮ็ดหยังแน่กับเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ไม่ใช่ต่อยกับว่า กันซีนดีหลีว่าพี่นุ่น
แรงมือแรงลูกหลานอยู่ที่บ้านสามพร้าว ตลาดนัดโคกระบือครับอำเภอเมืองอุดรธานี เก็บบัตร140 บาทแม่ซอดแจ้งนะครับ เป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับ 245 คิวงานการแสดงนะครับ ปลอดฟ้าปลอดฝนฟ้าขาวดาวแจ้งน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะครับ มือแรงมาเด้อนะครับ สนามกว้างขวางของน้ำก็มีหลายนะครับ มื้อนี้มวนตั้งแต่3 ทุ่มไปฮอดซอดแจ้งเด้อแม่นะครับมื้ออื่นนะครับ หลังจากเตยล่าเรียบร้อยแล้ว ลูกหลานก็จะเดินทางกลับสำนักงานบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยเพื่อเตรียมปิด วงนะครับ เพื่อเตรียมพักวงในวันที่ 26 มิถุนา ที่ซีฮอดจอดถึงนี่นะครับมื้อนี้ได้เบิงไลฟ์สดเด้อแม่นะครับ เป็นการไลฟ์สดปิด ฤดูกาลนะครับ ของบ่าวนนท์นะครับ หมดหน้าที่ในการรับผิดชอบในส่วนของแอดมินแล้วนะครับแอดมินไลฟ์สด ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่ สนับสนุนบว่าสิกลุ่มปิดหรือหลากหลายช่องทางของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ของฝากของตอนแนวอยู่แนวแซบแนวนัวที่เอามาฝากบว่าสิเป็นหน้าเวทีบว่าสิเป็นหลังบ้านหรือออนไลน์ต่างๆนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้บ่าวนนท์ทำหน้าที่วันสุดท้ายนะครับสำหรับแอดมินเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย รอในกลุ่มแล้วนะครับ ยังประทันในเข่ากลุ่มก็จิ้มไปที่ลิงก์ที่บอลนนท์ปักหมุดอยู่นะครับ ลูกหลานจะซ้อมนะครับ ซ้อม24 25นะครับ มีซอแอนแล้วก็หัวหน้าบอยศิริชัยนะครับ ไปซ้อมใหญ่เทิงเวที ในวันปิดวงพร้อมนะครับ ซื้อตอนนี้แล้วก็ดึงเขามีบัตรจองออนไลน์ไหมครับนะครับ จิ้มไปที่หน้าเพจนะครับ หน้าเพจที่บอลนนท์ปักหมุดไว้ตอนนี้เลยเด้อนะครับ เดี๋ยวพี่นิวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ พี่นิวแอดมินหลังบ้าน นะครับบอลนนท์แอดมินหน้าบ้านนะครับ ซื้อตอนนี้แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้นะครับ รอในกลุ่มแล้ว หัวหน้าสั่งจอ LED มาอีก 200 จอนะครับ ฉากบอมี่ได้แม่นะครับ ในส่วนของสคริปต์ของเวที ฉากซีบอมี่นะครับ ฉากสีเกี้ยงตับเบิดเลยบอมี่ฉาก นะครับสิเป็นรูปแบบใดนะครับกะให้ไปเบิงในกลุ่มปิดสำหรับพี่น้องที่บ่ได้มาเบิงนะครับ ถ้ามาเบิงหน้างานกระมวลซืนโฮเซลแน่นอนนะครับหัวหน้าบอยซีรีชัยและก็ซอแอนบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้ผิดหวังอยู่แล้วในส่วนของในกลุ่มปิดนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับหลานหน่อยก็มาพร้อมน้องเพชรน้องพลอยก็มานะครับ วันที่ปิดวงนะครับ แล้วก็ศิลปินใหม่นะครับ รู้สึกว่านางเอกบีปารมี แล้วก็นางเอกอีกอย่างเฮ้ออีกผู้หนึ่งแล้วโอ้ยหลายคนแม่ไปซื้อไปเบิงบนน้นไปอยากบอก นะครับ ไปจอบเบิงนะครับ
มีแค่บอก